ผมต้องเรียนว่าด้วยความผูกพันกับตระกูลชินวัตรเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับไม่ใช่อย่าไปหลอกตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตระกูลชินวัตรเนี่ยความผูกพันทางใจมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแนวคิดริเริ่มอุดมการณ์เนี่ยมันก็เริ่มมาจากท่านทักษิณนะครับอดีตหัวหน้าพรรคผมที่เพิ่งจะลาออกก็คือท่านแพทองธารชินวัตรก็เป็นที่รักและเคารพของพวกเราทุกคนเป็นอดีตนายกที่พวกเราเชื่อมั่นนะครับ สิ่งที่ท่านดำเนินการเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นการลาออกจากตำแหน่งและพวกเราต้องมาดำเนินการในการเลือกผู้สรรหาคณะกรรมการชุดใหม่โดยคณะกรรมการชุดนี้ไม่มีคนในครอบครัวชินวัตรเลยก็เป็นการถูกต้องและเป็นการถ่ายเลือดเพื่อที่จะทำพรรคเพื่อไทยให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่มีความ เข้มแข็งนะครับแต่ตำแหน่งที่ท่านนายกแพทองธารไม่สามารถลาออกได้นะครับเพราะว่าท่านเคยสมัครไว้ก่อนนานแล้วคือหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับก็ยังจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยต่อไปนะครับการขับเคลื่อนในเรื่องของ สมาชิกในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงทำได้เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายแต่อย่างไรนะครับท่านก็ยังคงสถานะนั้นอยู่ในส่วนของการขับเคลื่อนพรรคแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเรามีการถ่ายมายังคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ทางคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ก็จะมีอำนาจในการ บริหารจัดการแนวทิศทางของพรรคให้เป็นไปตาม ไปตามมติของคณะกรรมการบริหารและเสียงของสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แยกกันอย่างชัดเจน
ในฐานะ
ในส่วนของหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะครับเป็น ความผูกพันทางความรู้สึกและความ ทางใจนะครับในส่วนของหัวหน้าพรรคแน่นอนครับผมมีอำนาจในการบริหารจัดการพรรคอย่างสมบูรณ์ทุกประการ
ในฐานะหัวหน้าพรรคอะค่ะต้องเป็นแคนดิเดตนายกด้วยไหมคะอันนี้
ประเด็นนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ไม่ได้เป็นข้อจำกัดทางกฎหมายนะครับเพราะว่ากฎหมายก็ไม่ได้กำหนดว่าใครเป็นหัวหน้าพรรคจะต้องเป็นแคนดิเดตนายกนะครับและในส่วนของแคนดิเดตนายกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทางพรรคก็กำลังพิจารณาอยู่เรายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับผมเองก็ยังไม่ได้คิดในเรื่องนี้ใดๆเลยนะครับแต่เราจะต้องคัดสรรตัวแคนดิเดตนายกที่เป็นที่ถูกใจแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับประชาชนให้ได้นะครับใช้เวลาไม่นานครับอดทนรอนะครับผมว่าไม่กี่เดือนเพราะมันก็ใกล้เลือกตั้งแล้วเนี่ยก็คงจะมีการประกาศเปิดตัวออกมาผมเชื่อว่าเป็นที่ถูกใจกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันได้ครับ